ค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 16 รัฐบาลไทยแตกเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยแตกนะคะ เอาแม่ครัวจับชุดเด่นบนเนาะค่ะ จับชุดเด่นบน ขาด 9 เม็ดเดียวพี่น้อง เกือบแตกสามโต เข้าล่าง พี่น้องจับบนมาเป็นล่าง จับผิดหรือเปล่าบ่รู้ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวจับใหม่เด้อค่ะพี่น้อง บนมันมี 3 5 7 4 เนาะค่ะ หลายสำนักใหญ่ๆ ที่มาร่วมกัน แม่ครัวก็มาจับเฮ็ดเป็น 3 5 3 7 5 7 แล้วก็ 3 4 5 4 เป็นตัวรองเนาะค่ะ ถ้ามาหนึ่งก็คือ 17 18 แม่ครัวเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เอา ชุดนี้สำนักนี้แม่ครัวจับเป็นชุดบน แต่ว่าแม่ครัวจับมาเฮ็ดเป็นสามตัวมาสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้แม่ครัวได้ลองเฮ็ดแล้ว เดินยาวมาหลายงวดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ่ทันได้จับลงช่อง เพราะว่าก็รอเบิ่งสถานการณ์อยู่เนาะค่ะ เอา สูตรนี้แม่ครัวจับเบิ่งแล้ว เดินดีมากเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งสถิติที่ผ่านมาเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอยังไง แม่ครัวจะให้เบิ่งสถิติที่ผ่านมาเด้อค่ะ เอา งวดวันที่ไหนนะ ออก 757 แม่ครัวมาเฮ็ดได้ 860 เลขที่ออก โอ้ 864 เลขที่ออก 89 กับ 44 เด้อค่ะ เข้าเทิง 8 เทิง 4 เด้อค่ะ สูตรนี้แม่ครัวเฮ็ด ออก 544 กับ 89 รอบต่อมาแม่ครัวได้ 531 เด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวเฮ็ดได้ 531 มาออกตัวใด ออก 61 ล่างพี่น้อง บนออก 979 บนบ่เข้าแต่เข้า 61 ล่างเด้อค่ะพี่น้อง นี่ 979 แม่ครัวเฮ็ดบวกลบคูณหารได้มาได้ 208 เข้า 09 สองตัว สามตัวมาสองตัว สามตัวมาสองตัวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เข้า 09 ค่ะ บ่หลุดค่ะพี่น้อง เข้าบนเข้าล่างเด้อค่ะ เข้า 0 เข้า 0 เทิงบนเทิงล่าง 063 แม่ครัวเฮ็ดได้ 531 ผลออกมาได้ 43 กับ 95 เข้าสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง เข้า 5 กับ 3 นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวติ๊กไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ ออก 95 กับ 43 ตัวนี้เข้า 0 เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวติ๊กให้เบิ่ง ตัวนี้เข้า 1 ค่ะ อ่ะ อันนี้มาเทิง 4 มาเทิง 8 เด้อค่ะ สามตัวมาสองตัว สามตัวมาตัวหนึ่ง เอา รอบนี้แม่ครัวเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง เอาแม่ครัวกะ สูตรนี้แม่ครัวเฮ็ดมาโดนแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าหังบ่เอาลงให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ เอา แม่ครัวสิให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งว่า สูตรนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ จะเดินดีหรือไม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามตัวมาตัว สูตรของแม่ครัวเด้อค่ะนี่ ของแม่ครัว ลงให้พี่น้องเป็นคลิปแรก เพราะว่า เห็นว่ามันเดินดีเด้อค่ะพี่น้อง เอา วันที่ 16 จังไหนวันที่ 1 ติบัดเนี่ย อ้าว วันที่ 1 มีนาคม 67 เด้อค่ะพี่น้อง รอบสิมา สูตรใหม่แม่ครัวลงให้ใหม่ สามตัวมาสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง สามตัวมาหนึ่งตัว อันนี้บ่หลุด ยาวเด้อค่ะพี่น้อง ยาว แม่ครัวเบิ่งสถิติเก่าย้อนหลังแล้ว แม่ครัว แม่ครัวพารวย แม่ครัวพารวย สูตรเดินดี สูตรเดินดี เข้า 7 งวด เข้ามาแล้ว 7 งวดเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้แม่ครัว เอา เอาไว้พิจารณาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวลงให้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะนี่ 1 มีนาคม 67 แม่ครัวพารวยสูตรเดินดีเข้ามา 7 งวดติด เด่น เอา แม่ครัวสิลงให้ก่อนหมู่ไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองตัวมาตัว เอ้ย สามตัวมาสองตัว สามตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องนี่ ไม่เคยหลุด สูตรเดินดีเด้อค่ะพี่น้องนี่ สูตรนี้สูตรเดินดี แม่ครัวเฮ็ดหลายงวดแล้วไม่มีหลุดเด้อค่ะ สูตรนี้ เอา แม่ครัวลงให้พี่น้องพิจารณา พิจารณาก่อนหมู่เลยค่ะ เพราะว่าสูตรของแม่ครัวเองเด้อค่ะนี่เด้อ วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 สูตรเดินดีเด้อค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้ว 7 งวดติดยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้อง เอา เด่นมา 208 เด้อค่ะ สามตัวมาสองตัว สามตัวมาตัว พี่น้องไม่เคยหลุดเด้อค่ะนี่ เดินดีมากเลย เอา แม่ครัวเอาให้เบิ่งแล้ว สถิติเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวเฮ็ดไว้แล้ว เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ถ้าเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง พิจารณาก่อนลงทุน เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่แม่ครัวเอามาลงเด้อค่ะ 7 งวดยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะนี่ เพราะว่าแม่ครัวเฮ็ดมาหลายงวดแล้ว เห็นว่าสูตรนี้เดินดี เอามาลงให้พี่น้อง หามีแนวทางดีๆ เด็ดๆ เอามาติดเด้อค่ะพี่น้อง เอา ผู้ใดโชคดีแน่นอ คอมเมนต์มาหาแม่ครัวแน่เด้อ สิดีใจนำ อ่ะ ผู้ใดเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ผู้บ่ทันได้ ผู้บ่ถืกกะ ผู้บ่เข้ากะ เอา รอไปงวดหน้าเนาะค่ะ เอา เฮ็ดจังใดของมักเนาะค่ะพี่น้อง เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดติดตามแม่ครัว กราบขอบพระคุณงามๆ ที่ติดตามแม่ครัวหรือว่าคอมเมนต์แม่ครัว หรือว่ากดกระดิ่งซับสไครบ์ให้แม่ครัวเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณงามๆ เอา พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ